สวัสดีครับ Toon Vegan นักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยนะครับผมวันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 นะครับผมของปฏิบัติการฟิตหุ่นให้ทันนะครับผมฉันต้องมีซิกแพคให้ได้ภายในวันสงกรานต์วันไหลนี้นะครับผมเรียกว่าต้องการสงกรานต์เนี้ย ผมต้องมีซิกแพคลางๆ เอาแบบดูได้ไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โหต้องแบบสุดยอดเหมือนแบบตอนแข่งใช่ไหมครับแต่ว่ามันต้องมีซิกแพคอะน้ำหนักตัวต้องลงมาบ้างนะครับให้มันเยอะๆหน่อยก็ดีนะครับผมแล้วก็มีเอวเล็กๆ ทีนี้มาดูกันนะครับผมว่าตูนในตอนนี้ทำอะไรบ้างนะครับผมก็จะเป็นช่วงนี้จะเป็นการออกกำลังกายเหมือนเดิมคือ all body ครับผมเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยเมื่อวานยังไงวันนี้ก็อย่างนั้นเลยนะครับเพียงแต่ น้ำหนักที่มันใช้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราเล่นได้มากขึ้นนิดหน่อย แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าผมเริ่มหายใจสะดวกขึ้นเริ่มอะไรมากขึ้นนะครับผมอันนี้คือสืบเนื่องมาจากการที่เมื่อวานนะครับผมตัวเราเองนะครับเราไม่ได้ทำการหักโหมอะไรมากมายนะครับตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับผมเตือนใครเนี่ยคือแบบสายที่แบบว่าอยากผอมเร็วๆเนี่ยไม่ชอบฟังผมเลยนะครับถ้าเราเป็นคนที่เล่นหนักตั้งแต่ช่วงแรกหนักแบบหนักมากๆอ่ะวันต่อมาป่านนี้ไข้ขึ้นแล้วนะครับผม <laughs> อันนี้คือถ้าตูนบอกว่าอย่าหักโหมคือเชื่อฟังกันด้วยนะครับขนาดตูนรีบอ่ะตูนยังไม่หักโหมเลยนะครับผมใจรีบแต่คือมันต้องเป็น step ตามนี้ครับเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมันต้องปรับตัวคือมันจะช้ำมันจะระบมผู้ชมทางบ้านที่เป็นแบบมือใหม่นะครับผมเวลาผ่านจุดนี้นะครับผมคุณจะรู้สึกว่ามันช้ำและทีนี้คืออาหารที่คุณต้องกินในช่วงนี้นะครับผมคุณต้องกินให้มันเต็มที่เลยนะครับโปรตีนวิตามินต่างๆนะครับคุณมีอะไรดีๆคุณกินให้หมดเลยมันช่วยในการฟื้นฟูแล้วเวลานอนเนี่ย นอนนี่คือสำคัญมากเดี๋ยว EP ที่ 3นะครับ EP ต่อจากนี้นะครับตูนจะมาบอกเรื่องของการ พักผ่อนว่าพักผ่อนทำไมมันถึงสำคัญกับการไดเอทขนาดนี้แล้วทำไมที่ผ่านมาหลายๆคนคือตั้งใจกันมากเลยแต่ทำไมถึงล้มเหลวการพักผ่อนคือ EP ต่อไปนะครับผมโอเคครับ EP นี้นะครับตูนจะมาพูดถึงเรื่องของการที่เราจะออกแบบการออกกำลังกายยังไงครับผมออกแบบการออกกำลังกายขั้นพื้นฐานไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับออกแบบยังไงดีโอเคครับมาเริ่มกันเลยนะครับผมทีนี้คือผู้ชมทางบ้านที่เป็นมือใหม่กับตูนที่เพิ่งเริ่มตอนนี้นะครับคือเราใช้โปรแกรมเหมือนกันได้คือ all body ครับผมคือหัวจดเท้า <laughs> อันนี้คือภาษาตูนนะครับคือช่วงบนช่วงล่างครับผมเราออกกำลังกายทุกวันได้เลยนะครับเพียงแต่คุณสามารถที่จะแบ่งได้ครับผมแบ่งได้ว่าคุณจะฝึกท่าอะไรก็ได้มันมีท่าถ้าเป็นคนอยู่บ้านใช่ไหมครับผมคุณก็ไปพิมพ์total body weight อะไรแบบนี้ครับ body weight ที่เขาจะออกกำลังกายแบบburpee ที่เป็นแบบ squat แล้วก็มีการเล่นแขนเล่นขาเล่นอะไรก็ได้ครับผมในช่วงนี้นะครับในช่วง week แรกๆอ่ะคุณเล่นไปเลยเพียงแต่อะไรครับคุณต้องกำหนดวันพักให้ชัดเจน3วันภายในอาทิตย์นี้นะครับผมห้ามใจร้อนเด็ดขาดเลยนะครับทุกคนเชื่อตูนทุกคนต้องฟังตูนนะครับผมห้ามใจร้อนเด็ดขาดเราต้องมีวันพักชัดเจนมากๆครับผมวันพักจะทำให้ตัวเราฟื้นฟูกล้ามเนื้อเรากล้ามเนื้อเราจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นความแข็งแรงความสามารถในการนั่นนี่ลดไขมันนะครับผมมันจะโอเคมากๆแล้วก็คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณมีกำลังใจจากการที่คุณมี power เยอะขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วนะครับต้องมีวันพัก 3 วันนะครับผมทีนี้เรื่องของอาหารมาที่เรื่องของอาหารด้วยนะครับผมแทรกไปหน่อยนะครับผม คุณกินอาหารในวันที่คุณพักคุณสามารถใช้เป็น low carb ได้ low carb fat มันจะสูงหน่อยครับอันนี้คือตูนพี่เบาไข่เจียวหรือว่าใครหลายๆคนก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันนะครับผมโอเค week นี้อาจจะประมาณนี้นะครับผม week นี้ทั้ง week เลยทั้ง week เลยนะครับพยายามเล่นจำนวนครั้งเยอะๆไว้นะครับผมเล่นบนเล่นล่างเล่นทุกวันไปเลยเล่นเบาๆได้เล่นจำนวนครั้งเยอะๆเล่นแบบจำนวนครั้งเยอะพักแป๊บเดียวหรือถ้าคุณมีความรู้สึกว่าใจคุณอะรู้สึกตื่นเต้น panic กับอาการที่หัวใจมันเต้นแรงๆใช่ไหมครับยังไม่ค่อยมั่นใจกับมันใช่ไหมครับคุณก็สามารถที่จะพักจนคุณรู้สึกสดชื่นได้ตามสโลแกนนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปถึงแม้ว่าใจร้อนอยากจะได้หุ่นแบบหลายคนลงโปรแกรมเหมือนตูนครับคืออยากจะมีซิกแพคตัวเองนะครับผมเหมือนกับตูนใช่ไหมครับทีนี้เรามาเพิ่มพิเศษใน week แรกกันก่อนนะครับผมคือตัวเราเองนะครับตัวเราเองต้องสมควรเล่น ขาให้ได้มากที่สุด คุณฟังผมไว้นะครับต้องเล่นขาให้ได้มากที่สุดถ้าคุณต้องการลดพุงลดหน้าให้มันเรียวๆนะครับอยากหน้าเรียวอยากลดเหนียงอยากให้แบบว่า เรียกว่าอะไรนะครับตรงนมนะครับตรงนมให้มันแบบเข้ารูปเข้ารอย ข้างๆตรงเสื้อในครับให้มันแบบเรียบๆลงมาให้มันแบบใส่เสื้อสวยๆเอวเล็กๆคุณต้องเล่นขาครับผมผมเห็นคือบางท่านเนี่ยคือยังไปโฟกัสกันผิดๆอยู่เลยคือเห็นเขาบอกว่าถ้ากระชับสัดส่วนส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้ที่เขาพูดมาไม่ผิดนะครับผมกล้ามเนื้อมันได้ใช้งานแต่ point ของการลดความอ้วนนะครับผมมันอยู่ที่อะไรครับพลังงานที่มันต้องถูกจ่ายออกไปที่มันต้องถูกใช้ออกครับเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อขา เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่สุดในร่างกายแล้วนะครับ3กลุ่มกล้ามเนื้อที่ทำให้ร่างกายคุณ burn ได้โหดมากคือขา รองมาคือกล้ามเนื้อหลังและก็กล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ3ส่วนเนี้ยคุณต้องขยันเล่นวนไปนึกอะไรไม่ออกเล่นวนๆไปก่อนเล่นวนๆไปก่อนนะครับผมทีเนี้ยสัปดาห์ต่อมานะครับสัปดาห์ต่อมาอันนี้คือตูนพูดไปเลยนะครับผมสัปดาห์ต่อมามันจะมีอยู่2ประเภทครับผม อันนี้คือพูดถึงเรื่องของสัปดาห์นี้นะครับทีนี้สัปดาห์ต่อมามันจะถูกแบ่งเป็น2ประเภทประเภทอะไรบ้างครับประเภทคนทั่วไปที่ไม่สนใจหุ่นนักกีฬาสนใจแค่ว่าฉันอยากจะผอม ฉันต้องการแค่ความผอมครับผมคนกลุ่มนี้นะครับผมในสัปดาห์ที่2เขายังสามารถที่จะเล่นเหมือนเดิมได้คือ total body คือช่วงบนช่วงล่างเหมือนเดิมและก็กำกับวันหยุดไปด้วย3วันเหมือนเดิมได้เลยนะครับผมโดยอาจจะสลับเล่นวันนี้เล่นหัวไหล่คู่กับ ขาบนอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับวันต่อมาเล่นหน้าอก คู่กับน่องล่างวันต่อมาเล่นกล้ามเนื้อหลังคู่กับขาที่เป็นแฮมสตริงด้านหลังใช่ไหมครับเขาสามารถที่จะวนการเล่นแบบนี้ได้แล้วก็มีวันหยุดอยู่3วันนะครับผมส่วนหน้าท้องนะครับหน้าท้องไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีซิกแพคเร็วนะครับผมหน้าท้องคือสิ่งที่ทำให้กล้ามท้องคุณแข็งแรงใครต้องการเห็นซิกแพคนะครับผมที่อยู่ในกลุ่มนี้นะแล้วคุณไปเล่นกล้ามท้องบ่อยๆนะครับผมแนะนำให้คุณเล่นกล้ามท้องเป็นกล้ามเนื้อมัดสุดท้ายที่คุณเล่นมัดใหญ่ๆจนเสร็จจนเหนื่อยจนเมื่อยรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วก็มีเวลาพอเหลือก็ไปเล่นกล้ามหน้าท้องได้ครับผมรวมถึง cardio ก็ รอบแรกๆนะครับ 20 นาทีนะครับผม cardio แค่ 20 นาทีหลัง weight นะครับผมหรือจะ 2 รอบก็ได้แล้วแต่คุณนะครับตื่นเช้ามา cardio เลย 20 นาทีพอ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเล่น weight เลย cardio แค่ 20 นาทีพอ พยายามครับ พยายามวันหยุดคือหยุด วันหยุดคือหยุด 3 วันนะครับผมไม่ต้องแตะอะไรเลยนะครับผมโอเค ทีนี้มาอีกกลุ่มหนึ่งฝั่งนี้กลุ่มของคนที่ต้องการรูปร่างครับ ฝั่งนี้คือต้องการแค่ความผอมอย่างเดียว คือไม่สนใจรูปร่างฉันจะเป็นยังไง ฉันเกิดมาฉันไม่เคยผอมเลย ฉันอยากผอมคนกลุ่มนี้ครับผม คุณได้แน่นอนแต่ทีนี้กลุ่มนี้คือพี่ครับ ผมอยากมีหน้าอก ผมอยากมีหัวไหล่ที่มันแบบอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอ week ต่อมาคุณต้องกำหนดการเล่นให้มันชัดเจนมากขึ้นครับผมก็คือคุณต้องแบ่งการเล่น วันนี้เป็นหัวไหล่ วันนี้เป็นหน้าอก วันนี้เป็นหลัง วันนี้เป็นอะไรแบบนี้คุณต้องมีกำหนดแบบนี้คือชัดเจนมาก และวันหยุดที่คุณต้องมี วันหยุดที่คุณต้องมีนะครับ คุณอาจจะหยุดได้2ถึง3วันครับผม2ถึง3วันคุณต้องกำหนดให้ชัดเจนแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นตูนแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตูนคุณลองเรียกว่าไงเดียคุณลองเอาโปรแกรมของผมไปประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับ อันนี้คือที่ผมเล่นจริงๆนะครับผม ผมจะเล่นเป็นอกวันจันทร์คือหน้าอกเลย วันจันทร์คือหน้าอกครับผมหน้าอกแล้วก็อกอย่างเดียวเลย วันต่อมาเล่นหัวไหล่ วันอังคารเล่นหัวไหล่นะครับ หัวไหล่กับหลังแขนส่วนนี้ครับผม ผมจะเล่นแค่ท่าเดียวคือ tricep ที่เป็น rope cable นะครับผมเล่นแค่ท่าเดียว ส่วนหน้าอกหน้าอกคือวนเล่นไปเรื่อยผมจะเล่นหน้าอกบนก่อนครับผมเพราะว่าอันไหนด้อยเล่นส่วนนั้นนะครับผมผมจะเล่นอกบน อกกลาง อกล่างนะครับผมแล้วก็มีเป็น เคเบิลแค่นี้ครับประมาณสี่ท่าเล่นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ไปเล่นเล่นเป็น tricep tricep เล่นท่าเดียวครับผมที่เหลือก็ถ้าคุณว่างคุณเล่นท้องก็ได้หรือไม่เล่นก็ได้ครับโอเค วันต่อมาวันพุธ วันพุธผมจะเล่นเป็นอกหัวไหล่ใช่ไหมครับวันจันทร์เล่นอก วันอังคารเล่นไหล่กับหลังแขน วันพุธเล่นกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อหลัง หลังเล่นคู่กับหน้าแขนครับผมตูนจะเล่นกล้ามเนื้อหลังโดยเล่นที่การดึงโหนบาร์โหนบาร์ lat pulldown อะไรแบบนี้ครับผมเปิดเป็นท่าแรกเล่นกว้างก่อน เสร็จแล้วค่อยไปเล่นความหนา ความหนาจะเป็นท่า row ทั้งหลายครับ เวลาคุณ search ใน YouTube นะครับผม back workout แล้วมันวนลงท้ายด้วยคำว่า row ทั้งหลายเนี่ยมันคือมันจะทำให้ตัวเราเองเราเพิ่มความหนาของหลังได้ เดี๋ยวถึงครับ ถึง week ต่อไปคุณจะเห็นผมเล่นเองนะครับผม ในตอนนี้มันยังไม่มีท่าเล่นให้มันเห็นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตูนยังเล่นเป็น total body อยู่ มันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผม โอเค เดี๋ยว week ต่อไปเดี๋ยวคุณตาม YouTube ตูนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณจะเห็นเองนะครับผม วันต่อมาวันพฤหัสมีนะครับ อกไหล่หลังครับผม วันพฤหัสนะครับผมเล่นไหล่อีกรอบหนึ่งครับผมเล่นไหล่อีกรอบหนึ่งไหล่ไหล่นี่คือตูนจะเล่น 2 ครั้งนะครับผมต่อ week เพราะว่าตูนเป็นโมเดลโมเดลมันต้องมีหัวไหล่ที่อลังการนะครับ ไหล่ทำให้มันสวยๆมาใส่เสื้อสวย หัวไหล่คือไม่แขวนเสื้อนะครับผมโอเค เสร็จแล้ววันศุกร์เล่นอะไรครับ เล่นขา ตูนชอบเล่นขาวันศุกร์นะครับผม เล่นขาเล่นแบบไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากครับ ในช่วงที่เล่นขาไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากเล่นตูนเล่นเท่าไหร่ครับประมาณ 4 ท่าเท่านั้นเองเดี๋ยวถ้าถึงวันเล่นน่ะเดี๋ยวคุณตามของผมไปเรื่อยเดี๋ยวคุณจะเห็นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดเลยโอเค ตามนี้นะครับมี 2 กลุ่มนะครับกลุ่มที่ต้องการแค่ลดความอ้วน คุณเล่น total body ได้ แล้วก็กลุ่มที่ต้องการที่จะพัฒนารูปร่างให้มันดูเป็นแบบหัวไหล่ใหญ่ๆอกใหญ่ๆ คุณต้องมีวันแบ่งเล่นชัดเจนนะครับผมเดี๋ยวถ้าถึงวันเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณจะเห็นชัดเจนนะครับทีนี้ในกลุ่มของคนที่ไม่มีอุปกรณ์เล่นเลยที่ตูนพูดมาก่อนหน้านี้มันคือกลุ่มของคนที่เข้าฟิตเนสได้นะครับแต่ทีนี้กลุ่มคนที่ ไม่มีอุปกรณ์เล่นเลย ก็คือกลุ่มของคนที่เล่น body weight body weight นะครับผม ตูนแนะนำแบบนี้นะครับแนะนำว่าทุกท่านควรจะต้องมีบาร์ครับบาร์ที่เอาไว้ติดประตูแล้วโหนบาร์ได้1นะครับผม2คือบอร์ดวิดพื้น บอร์ดวิดพื้นก็ตูนไม่ได้เอามาให้ดูบอร์ดวิดพื้นเนี่ยมันจะดีสำหรับคนที่เล่นอยู่บ้านสะดวกไม่เข้าฟิตเนสนะครับผมแล้วก็ใช้เวลาน้อยอะไรแบบนี้นะครับอยากจะมีเวลาในการออกกำลังกายบ้างถึงแม้ว่าจะไม่ได้เต็มที่เหมือนคนทั่วไปมีสัก15นาที10นาทีตื่นนอนก่อนนอนอะไรแบบนี้แล้วแต่นะครับคุณต้องมีเป็นบอร์ดวิดพื้นทำไมตูนถึงพูดถึงบอร์ดวิดพื้นครับเพราะว่าอะไรครับบอร์ดวิดพื้นคือมันถนอมตรงนี้ของคุณครับมือใหม่หลายคนนะครับมือใหม่หลายคนเวลาวิดพื้นอ่ะตรงเนี้ยมันจะรู้สึกเจ็บๆแล้วมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยแม่นไม่ค่อยเป๊ะนะครับผมเวลาเราเล่นแล้วมันโดนหน้าอกเราจริงไหมอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับผมแต่ถ้าคุณมีบอร์ดวิดพื้นบอร์ดวิดพื้นไม่แน่เดี๋ยวตูนอาจจะทิ้งลิงก์ใน TikTok ให้นะครับผมบอร์ดวิดพื้นมันจะกำหนดแค่นี้ครับใช้หน้าอก นิ้วโป้ตัวเอง2อันนะครับอยู่ปริมาณหัวนมแค่นี้ครับแล้วก็วิดพื้นได้เลยแล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงเท่าที่ไหวเอาแบบนี้ดีกว่าครับตูนจะพยายามนึกถึงสมัยที่ตูนเริ่มเล่นใหม่ๆนะครับผมเท่าที่ไหวเสร็จแล้วนั่งพักแล้วรู้สึกสดชื่นเมื่อไหร่เล่นต่อเอาแบบนี้ดีกว่าครับมันจะได้เป็น routine ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่อึดอัดแต่ร่างกายเริ่มมีการใช้พลังงานกล้ามเนื้อแล้วนะครับผมก็ตามนี้นะครับผมแรกๆสำหรับคนที่ต้องการ โปรแกรมการออกกำลังกายในขั้นพื้นฐานก็ถ้าใครตามตูนไปเรื่อยๆนะครับตูนจะมีภาพประกอบให้ชัดเจนนะครับสำหรับใครที่เล่นกลุ่มนี้นะครับผมชัดเจนมากส่วนกลุ่มนี้นะครับกลุ่มของคนที่เล่นเป็นผู้หญิงตูนอาจจะเข้าไปในฟิตเนสแล้วก็ให้นักกีฬาที่อยู่ด้านในเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าท่าไหนบ้างที่ตูนอยากจะให้ทุกท่านนะครับผมทำการเล่นตามและมัน burn ได้โคตรโหดเลยนะครับผมเรียกว่าที่ตูนบอกไว้นะครับคือเล่นบนเล่นล่างพร้อมกันภายในวันเดียวเลยครับผมเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ อยากตามไปเรื่อยๆนะครับอยากลดความอ้วนไปเรื่อยๆแนะนำนะครับผมให้กดกระดิ่งด้านล่างไว้นะครับผมประมาณนี้นะครับบ๊ายบายนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับผมไปด้วยกันได้นะครับผมแล้วก็พยายามกินอาหารตามตารางที่ตูนทำไว้คลิปที่แล้วให้มันชัดเจนนะครับผมสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายนะ